Welcome back to the Global Fight Champions Challenge. Our second bout tonight at 52 kilograms. กลับมามันกันต่อกับ The Global Fight Champions Challenge ครับ มวยที่คู่ที่ 2 ของรายการในค่ำคืนวันนี้ครับ รุ่นพิกัดน้ำหนัก 52 กิโลกรัม นักชกในมุมน้ำเงินครับมาจากจังหวัดชัยภูมิ ฝึกซ้อมอยู่ในค่ายปอแต่งทรัพย์ Introducing our blue corner coming from Chaiyaphum province. He training out of Paul Tang Sap Gym with professional records of 35 fights, 20 victories. Ladies and gentlemen, please welcome ชนะศึกปอแต่งทรัพย์
The Global Fight.
Ladies and gentlemen, welcoming your blue corner, coming from Chaiyaphum province, training out of Paul Tang Sap Gym. Let's hear for ชนะศึกปอแต่งทรัพย์ และคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงครับในนักชกชาวจังหวัดพิจิตรฝึกซ้อมอยู่ในค่ายสอศักดิ์นรินทร์ And his opponent in the red corner coming from Phichit, training out of สอศักดิ์นรินทร์ Gym with professional records of 45 fights, 30 victories. Ladies and gentlemen, please welcome เพชรเงินสอศักดิ์นรินทร์
The Global Fight.
And entering the ring right now is your red corner, coming from Phichit province, training at Saw Saknarin Gym. Put your hands together and welcome เพชรเงินสอศักดิ์นรินทร์
เราเดินทางมาถึงคู่ที่ 2 ของรายการครับเพชรเงินสอศักดิ์นรินทร์นะครับจะเจอกับชนะศึกปอแต่งทรัพย์ 52 กิโลกรัมครับพิจิตรกับชัยภูมิครับ
นักชกฝ่ายน้ำเงินครับชนะศึกปอแต่งทรัพย์นักชกวัย 16 ปีจากอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิครับ มีชื่อจริงว่านายสรัญยูทานอุทิศครับ เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยปอแต่งทรัพย์โดยมีคุณประเสริฐแต่งทรัพย์เป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่าย ทางด้านคู่ชกครับนักชกฝ่ายแดง เพชรเงินสอศักดิ์นรินทร์
เพชรเงินสอศักดิ์นรินทร์นะครับคู่นี้นั้นได้รับการสนับสนุนจาก ปุ๋ยม้าบินครับ สนับสนุนแผลแตกแล้วก็ รางวัลน็อกเอาท์แหละครับ
ครับปุ๋ยตราม้าบินครับปุ๋ยแรงพลังม้าปุ๋ยม้าพลังแรงครับ
แตกจ่ายครับแล้วก็น็อกจ่ายทันทีครับ
โอ้โหมีผู้ใหญ่ใจดีมอบแบบนี้นี่นักมวยชกกันลืมตายแน่นอนครับพี่อ้นครับ
เป็นกำลัง เพื่อเป็นกำลังใจให้นักมวยทั้งคู่เลยครับต้องบอกว่า เหมือนอย่างที่คุณเหมือนคิดว่าแหละครับมีสปอนเซอร์ใจดีผู้ใหญ่ใจดีอย่างนี้นี่มวยบนเวทีสนุกแน่นอนครับ
เอาละครับ เราไปฟังประวัติของนักชกฝ่ายแดงกันต่อครับ ทางด้านเพชรเงินส.ศักดิ์นรินทร์มีชื่อจริงว่านายอนุชาสังทองเดินทางมาจากอำเภอวชิระบารมีครับจังหวัดพิจิตรปีนี้อายุ 28 ปีเก็บตัวไปซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยส.ศักดิ์นรินทร์ครับจังหวัดสระบุรีโดยมีคุณแมนเปลี่ยนขุนทศเป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่ายครับ
ต้องบอกว่าเป็นมวยพิกัด 52 กิโลกรัมแล้วครับ เป็นต้นกล้าพันธุ์ดีของเราแล้วครับ 50 51 กิโลกรัมนี่ต้องบอกว่าเรามีนักมวยที่ถือว่าชั้นแนวหน้าของวงการมวยอยู่กับเรานี่เยอะมากเลยครับคุณเหมือนคิด
แล้วก็เป็นพิมพ์นิยมครับของแม็กมวยไทย
รูปร่างสรีระใกล้เคียงกันเลยครับคู่นี้ เอาละครับยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นเป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่เลยครับจังหวะถีบซ้ายของชนะศึกครับทักทายมาก่อนเลยครับ
หวดมาเรื่อยครับชนะศึก พับนอกของทางด้านเพชรเงิน ขยับเอาคืนเหมือนกันครับไม่ยอมเสียเปรียบทางด้านเพชรเงิน
เอาละครับเพชรเงินเบียดเข้าหาทันทีแล้วโอ้ยดูครับจังหวะฟันด้วยศอกซ้ายของแกพยายามจะเน้นที่ศอกเลยครับคุณเหมือนคิด
โอ้นี่แหละครับลักไก่สับศอกซ้ายครับ <laughs> ไม่ทันระวังตัวครับทางด้านเพชรเงินทางด้านชนะศึกครับ
ชนะศึกนั้นพยายามจะเล่นงานฐานล่างนะครับเพชรเงินพยายามจะเบียดเข้ามาวางแข้งซ้ายทิ้งด้วยหมัดซ้าย
ประเภทตีหัวเข้าบ้านครับฉาบฉวยลักไก่ทำได้ดีครับทางด้านเพชรเงิน
ขยับมาเล่นงานฐานล่างก่อนแล้วครับเพชรเงิน ชนะศึกก็โต้ด้วย ลูกเจาะยางเหมือนกันครับไม่มีใครยอมใครเลยครับ
ขยับวืดครับลูกนี้แม่โดนฟรีคิกครับทางด้านชนะศึกออกแข้งขวาวืด โดนเพชรเงินหัวพลิกแม่ สอนน้องไปทิ้งหนึ่งทีครับทางด้านเพชรเงิน
มาแล้วครับซ้ายวัดระยะแล้วเติมด้วยแข้งขวาบริเวณฐานล่างก่อนแล้วครับชนะศึก นี่ครับตามสู่ตามสไตล์เลยครับ
นี่นะครับเตะขวาต่อยขวามาสู้ครับทางด้านชนะศึกไม่ตกใจกลัวครับ อ้าวแล้วหัวแข้งขวาอีกทีหนึ่งแม่กระเด็นกระดอนเหมือนกันครับลูกนี้
พยายามจะย้ำลงไปที่จุดเดิมเลยครับ ชนะศึก เพชรเงินไม่หนีเลยครับ พยายามจะเบียดเข้ามา ชนะศึกพยายามจะสร้างจังหวะให้กับตัวเองเอาแล้วครับเปลี่ยนการ์ดบ้างแล้วครับเพชรเงิน
เพชรเงินพยายามโยกหาจังหวะหมดแข้งขวาได้ทีหนึ่งชนะศึกบวกหมัดขวาคืน
พยายามจะเบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัดขวาบริเวณลำตัวของรุ่นน้องแล้วชนะศึกมาแล้วครับโอ้โหจังหวะเตะสูงครับแกตัดล่างทันทีครับเพชรเงิน
จับจังหวะได้หวดล่างเอาเลยครับ เริ่มแล้วครับเริ่มเจาะเริ่ม จิ้มไปที่บริเวณฐานล่างจับในได้หมุนตี
พยายามจะเล่นเกมเลยครับเพชรเงิน ชนะศึก กดไว้ โอ้โดนบริเวณเหนือเข่าทางด้านซ้ายเมื่อกี้นี่ออกอาการให้เห็นเลยครับชนะศึก
นี่แหละครับเริ่มฉายเริ่มโชว์ครับทางด้านเพชรเงิน เดินเบียดเดินคู่รุ่นน้องต้องดูว่าใจพี่จะน้องหรือเปล่าครับต้องมาดู
แล้วจังหวะขวางแล้วพยายามจะเสริมด้วยศอกซ้ายแล้วล็อกในกดแขนไว้
ขยับเดินจี้อีกครับทางด้านเพชรเงินชนะศึกเริ่มบวกหมัดขึ้น จับจังหวะยังเอาคืนไม่ได้ครับ
พยายามจะเน้นที่แข้งขวาสูงนะครับชนะศึก เพชรเงินพยายามจะเล่นงานฐานล่างโอ้โหมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับโอ้โห หลวมไม่ได้ครับหลวมนี่แกมาเป็นชุดเลยครับ
โอ้โดนเจาะยางแล้วไปเอียงให้แบบนี้นี่ เปิดช่องให้คู่ชกโจมตีได้ง่ายๆครับต้องมียกบังบ้างครับทางด้านชนะศึกปอแต่งทรัพย์
มาอีกแล้วครับเพชรเงินพยายามจะเน้นบริเวณเหนือหัวเข่าแล้วครับหมดยกที่หนึ่งครับ
The Global Fight.
โอ้โหยกแรกก็สนุกเลยครับ ไม่มีใครเกรงใจใครกันเลยครับ เพชรเงินนั้นพยายามจะเล่นงานฐานล่างครับ เป็นงานไปที่เหนือหัวเข่าทางด้านซ้ายของชนะศึกครับ ต้นนั้นชนะศึกล่อเขาก่อนแล้วครับนี่กับจังหวะหลุดจังหวะหลวมพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายและเติมด้วยแข้งขวาแล้วครับชนะศึก นี่กับจังหวะถอนรากถอนโคนของเพชรเงินครับ แล้วล็อกในขวางแล้วเสียบเลยครับแล้วนี่กับจังหวะเตะตัดล่างของแกโอ้โหมาเป็นชุดเลยครับ แต่ชนะศึกก็ยัง ไม่ถอดใจครับ ว่ากันต่อยกที่สองครับ
มาเริ่มกันใหม่ครับยกที่2ทีมงานของทางด้าน ชนะศึกปอแต่งทรัพย์ก็มากระตุ้นครับบอกอย่ารับเยอะครับบนเวทีเนี่ยอาวุธนี่รับไม่ได้ครับต้องมียกบัง
รับเยอะๆนี่ไม่เป็นผลดีแล้วครับเขาบอกว่ารับเงินรับทองนั้นรับได้ครับคุณเหมือนคิดแต่ รับอาวุธนี่อันตรายครับ
รับไม่ได้ครับอย่าล้อเล่นเด็ดขาดครับ
เอาละครับพยายามจะเงื้อเล่นฐานล่างก่อนแล้วครับเพชรเงิน
เพชรเงินโยกหลอกครับแม่ มีจังหวะสับขาหลอกครับแล้วพยายามหัวไปที่พับนอกเป็นเป้าหมายหลักครับนักชกฝ่ายแดง
ชนะศึกพยายามจะเบียดเข้าหาทันทีครับ เอาแล้วก็พยายามจะทวงคืนแล้วครับยกแรกนั้นเจอตัดล่างยกนี้ล็อกในแล้วเททิ้งเลยครับ
โอ้โหนี่แหละครับเริ่มทำเกมได้ครับ ออกอาวุธได้ชัดเจนมากขึ้นชนะศึก
ขยับมาวางแข้งขวาวืดเจอแข้งขวาสวนเลยครับ โดนลงโทษเลยครับแต่วืดอย่างนี้ชนะศึกเบียดหมัด 1-2 แล้วเติมด้วยแข้งขวาตามสูตรเลยครับ
เริ่มเติมเกมมาเลยครับสาหมัด 1-2 แล้วหัวแข้งขวาตามชนะศึกทำได้ครับจับในได้เพชรเงินว่ายังไงอ้าวดักแทงขวาได้เหมือนกันครับทางด้านเพชรเงิน
น้องโดนพี่นั้นทนได้ครับแต่ถ้าพี่โดนน้องบ้างแล้วเดี๋ยวรู้เลยครับว่าอยู่ได้ไม่ได้ครับชนะศึกพยายามจะทิ้งด้วยหมัด 1-2 มาแล้วครับแข้งขวาของเพชรเงินพยายามจะเบียดเข้ามาปักด้วยศอกซ้ายล็อกในได้เสียบด้วยเข่าขวา
โอ้นี่นะครับเติมเกมเต็มแม็กครับนักชกฝ่ายแดงจังหวะออกอาวุธนี่หวังผลตลอดครับ ชนะศึกตกใจไม่ได้เด็ดขาดครับ
เอาแล้วครับส่วนด้วยหมัดขวา ปากล็อกในได้พยายามจะลัดล่างเลยครับเพชรเงิน
นี่รับใช้ประสบการณ์ใช้ความเจนจัดครับพยายามเดินจี้ระเบียดหาลูกน้องตอนนี้รุ่นน้องไม่ตกใจกลัวแล้วเป็นเรื่องครับตอนนี้แม่ตั้งลำขวางให้โอ้ยดันแทงโอ้ยแข้งขวาสูงอีกทางด้านเพชรเงินโดนเข้าไปเนี่ยไม่ดีครับ
โอ้ เลือก โอ้มาแต่ละดอกแต่ละทีที่เนื้อเน้นเน้นเลยครับ แข้งขวาของรุ่นน้องอย่างชนะศึกก็พยายามจะเร่งเกมเลยครับชนะศึก
เอาละครับเริ่มทำได้เริ่มมั่นใจมากขึ้นครับแม่พอออกไปแล้วเห็นผลงานนี่ก็ดูว่ามั่นใจขึ้นเป็นตามลำดับครับทางด้านชนะศึกปอแต่งทรัพย์
โอ้โหพยายามจะเน้นที่ศอกซ้ายเลยครับ พยายามจะขู่รุ่นน้องเลยครับเพชรเงินแต่ชนะศึกไม่สนเลยครับ โอ้จังหวะหัวด้วยแข้งขวาของชนะศึกและเสียบด้วยเข่าของแกนี่อันตรายจริงๆครับแถมมีหมัด 1-2 เสริมและวางแข้งขวาโอ้เนื้อเน้นเน้นแล้วเอาแล้วครับมาเป็นชุดเลยครับ
โอ้โหสบโอกาสครับตรงนี้ทางด้านชนะศึกปอแต่งทรัพย์ จับในได้พยายามหัวแข้งขวาเพชรเงินตั้งลำเอาขึ้น
โอ้พยายามจะเน้นที่ศอกซ้ายเลยครับ เพชรเงินชนะศึกพยายามจะหวดแข้งขวา โดนเข้าไปนี่ออกกันยุบให้เห็นเลยเสร็จแน่นอนครับ
คุณทีผมทีแบบนี้นี่วัดกันที่การเตรียมตัวฟิตซ้อมมาครับเอาแล้วชนะศึกกระโจนเข้าไปหาบวกหมัดขวาอีกเตะขวาตาม
โอ้ เอาละครับอยู่ที่การยืนระยะอย่างที่คุณเหมือนคิดว่าแล้วครับหมดยกที่2ครับเดือดจริงๆครับ
The Global Fight.
จริงๆครับนี่แหละครับต้องบอกว่าเสน่ห์ของกีฬามวยไทยครับ พลิกไปพลิกมาสนุกได้เสียเลยครับ โอ้โหต้นๆนั้นเจ้าเพชรเงินนั้นมั่นอกมั่นใจเลยครับ มีหมัดมีศอกพยายามจะขย่ำและเจาะตัด ล่างเลยครับ และนี่ครับจังหวะเสียบคืนของชนะศึกแต่ยกนี้ดูครับชนะศึกออกมานี่ใช้เหลี่ยมและทิ้งด้วยหมัด 1-2 เติมด้วยแข้งขวาเลยครับ หลวมไม่ได้ครับแข้งขวาแกมาทันทีครับนี่ครับทิ้งด้วยหมัดขวา ขยับมาเจอแข้งขวาแรกๆนั้นดึงได้ครับแต่หลังๆนี่ พอเลี้ยวแรงหายนี่จังหวะดึงไม่มีพยายามจะเด็ดด้วยศอกซ้ายเลยครับ แต่ชนะศึกนั้นทนได้ครับ เอาละครับ ว่ากันต่อยกที่3ครับ
มาชี้กันที่ยกนี้ครับยกสุดท้ายแม่สองยกผ่านไปแต่ว่าเป็นหนังคนละม้วนครับต้นแดงเป็นพระเอกครับแม่มายกที่สองนี่ตกเกมเป็นผู้ร้ายทันทีครับทางด้านเพชรเงิน
โอ้โหดูครับชนะศึกพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายแล้วก็เติมด้วยแข้งขวาลูกทีเด็ดของแกแล้วแต่หลวมไม่ได้ครับเจอถีบเข้าไป
ก็เป็นเกมที่ยังบีบหัวใจนักชกทั้งสองฝ่ายครับ จังหวะเด้งได้ต้องเด้งเอาแล้วครับตอนนี้ไม่เกรงกลัวศักดิ์ศรีนักชกรุ่นพี่แล้วทางด้านชนะศึก
โอ้โห เอาแล้วก็พยายามจะเล่นงานฐานล่างเลยครับเพชรเงินเจอแข้งขวา โอ้ชนะศึกพยายามจะเน้นที่แข้งขวาเลยครับเพชรเงินพยายามจะเบียดเข้ามาพยายามจะเล่นงานฐานล่าง
แม่ยกต่อได้เป็นชกผิดทรงครับแม่ไปหลงปล้ำกับทางด้านชนะศึก ลูกเจาะยางที่นำมาใช้ในยกหนึ่งนั้นลืมไปแล้วครับเพิ่งมานึกได้ในยกนี้เอาละครับเจาะไปที่บริเวณทัดล่าง
โอ้พยายามจะเล่นงานฐานล่างเอาแล้วครับมาแล้วครับแข้งซ้ายของเพชรเงินเจอแข้งขวาเอาโอ้พยายามจะถีบขวาไว้ขยับเข้ามาเจอแข้งขวาอีกแล้ว
ลูกเจาะล่างเริ่มมาใช้เป็นประโยชน์ครับในยกนี้ทางด้านเพชรเงินเดินจี้เดินเบียดเดินคู่
โอ้ดูก็พยายามจะเล่นงานฐานล่างโอ้เจอฮุกซ้ายเข้าไป ยังคงเบียดเข้ามา
เอาละครับเจาะไปเรื่องจิ้มไปโอ้ยแข้งขวาครับโอ้ยหลับกลางอากาศครับลูกนี้แม่
โอ้ย หลวมแค่นิดเดียวครับ โอ้ยหลงว่ารุ่นน้องนั้นเตะล่างเตะลำตัวครับเผลอทีเดียวครับแกขึ้นก้านคอเลยครับชนะศึก
แกกำลังเจาะล่างได้เห็นผลเห็นจังหวะเห็นผลงานด้วยครับทางด้านเพชรเงิน
เล่นงานเอาชนะศึกนั้นต้องถอยร่นเลยครับแต่พลาดทีเดียวเลยครับ จบเลย มาดูครับ นี่ครับจังหวะตบด้วยหมัด 1-2 ครับ พยายามจะเล่นงานฐานล่างโอ้ยมาแล้วครับแข้งซ้ายเจอแข้งขวาสวนเลยครับโอ้ย แล้วนี่ครับจังหวะหลุดจังหวะหลวมจับตาดูดีๆครับ วิ่งเข้ามาโป้งเลยครับโอ้ย หน้าสะบัดเลยครับดูครับ คอแทบหักเลยครับมา หวดเข้าไปยังไม้หน้าสามเลยครับปัก นี่ครับวัดระยะก่อนเลยครับแล้วขึ้นด้วยแข้งขวาเลยครับ ซ้ายนั้นค้ำคอวัดระยะไว้เลยครับ นี่ครับวัดระยะแล้วขึ้นด้วยแข้งขวาครับแม่ โค่นเลยครับเอาละครับบนเวทีครับ
ณสังเวียนแห่งนี้นี่อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆครับ ช่วงนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อนครับ And now it's time for the bonus round.
สนับสนุนโดย ปุ๋ยตราม้าบิน
ปุ๋ยตราม้าบิน ปุ๋ยแรงพลังม้า ปุ๋ยม้าพลังแรง
Bonus for blue and red corner ปุ๋ยตราม้าบิน
นักชกทั้งสองคนครับ รับรางวัลโบนัสจากปุ๋ยตราม้าบินไป Alright, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we have a winner by way of technical knockout, blue corner ชนะศึกปอแต่งทรัพย์.